อยู่ถ้ามีพื้นที่โล่งจัดเลย เราจะมาดู ว่าใคร จะได้ชกหรือลงนวมแบบดีๆว่าโดนกระทืบครับ นะครับผมสวัสดีครับผมออมทีวีเรานะครับวันนี้นะครับ มาทำมวยคอนเทนต์นะครับก็คือวันนี้เจอกับฝั่งนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อแสบครับ
มาจากไหนครับผม
รามคำแหงครับ
รามคำแหงครับผม เรามีอาชีพอะไรครับผม
ค้าขายไข่หมึก
นี่ครับนี่คือร้านของเขาครับผมสามารถมาอุดหนุนกันได้นะครับผม ส่วนนี้ครับฝั่งซ้ายมือผมชื่ออะไรครับซี
ทีม my name fighter
ครับผมมาจากที่ไหนครับผม
ทีม TFFL ครับผม
TFL นะครับวันนี้นะครับ หน้ามาครับวันนี้เราต่อยกติกา มวยสากล1 ยก 2 นาทีไม่ทุบท้ายทอยไม่ต่อยตามเอวมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็ไม่ขัดขา ผมสั่งแยกแล้วก็ที่สำคัญนะครับพยายามเลี่ยงช่วงนี้ถ้าผมบอกให้หยุดก็คือหยุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาตรงกลางนะโอเคนะครับ พร้อมครับ ชก
เพราะฉะนั้นน้องเรารักษาหยดรักษาความรู้ของคุณกันนะครับกิจกรรมดีๆมาต้องฟังรู้ของคุณกันขอบคุณครับน้องๆ แล้วขอเชิญพี่สมเด็จผมครับ ปีต้องเด็กนะครับปีต้องเด็กก็ขอพี่น้องเรา
ครับ ข้อการต้องรู้ถูกคนนะครับ น้องครับผีครับเพื่อนครับทุกคนนะ แอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ ยก ยก ยกอันนี้ ถ้าอยากได้ ต่อไปคืนพรุ่งนี้หลายผีเจ็บต้องเบียร์ นะครับ ข้อความลงมือเลยนะครับ ถ้าอยากให้นักพรุ่งนี้อีก อย่าให้เห็นต้องเบียร์ตอนเลิกงาน โอเคนะครับ ที่พื้นที่ทิ้งไว้อะถ้าเห็นแม่นะครับกับป๋องเดียว พรุ่งนี้ยกเลิก ถ้ามีปัญหาแม้แต่ทางนิดเดียวยกเลิกทางงานไม่มีจัด ต่อไปนะครับโอเคนะครับนะครับ น้องเป็นอะไรสร้างลานพื้นที่ลงทุน เห็นด้วยนะครับว่าถ้าเขามีปัญหาได้นะครับคนเดียวสร้างลานนะครับเลยนะครับ สร้างลาน
ให้คนที่จะ50,000ด้วย
2 ล้าน
ท้าย
2 ล้าน 5
2 ล้าน 5เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาช่วยกันถ้าอยากได้ทางช่วย2 ล้าน 5โอเคนะครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาโอเคเยี่ยม อ่ะนะครับขอเดี๋ยวฝากร้านอีกทีนึงครับร้านชื่ออะไรครับผม
สนั่นไข่หมึกครับ
โอเคครับว่างๆก็มาอุดหนุนกันได้ครับอยู่
ครับ
บูธไหนครับอยู่ตรง อยู่บูธแรกทางเข้าเลยนะครับผมร้านไข่หมึกนะครับฝากด้วยครับผมโอเคขอบคุณมากครับ